สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็ยังจะอยากพูดถึงเรื่องราวของเป๊ปกวาร์ดิโอลากันต่อดีกว่าครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้อินแมนซิตี้แบบสุดๆ เต็ม max สุดลิ่มทิ่มประตูไปเลย โดยวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงสถิติการคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลากันดีกว่านะครับ หลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าเป๊ปเคยคุมทีมอะไรมาบ้างนะครับ ก็ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็น Barcelona บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง โดยตัวของเป๊ปเนี่ยนะครับผมได้เข้ามาคุม Barcelona ในฤดูกาล 2008-2009 นะครับ ในฤดูกาลแรกของเขาเนี่ยก็คว้าแชมป์เลยถูกไหมได้อันดับ 1 เลยนะครับ อันนี้ดูแค่ผลงานในลีกนะสถิติอันนี้ทุกคนจะได้เห็นเลยว่าเป๊ปเนี่ยสุดยอดขนาดไหน ต่อจากนั้นในฤดูกาล 2009-2010 เป๊ปเองก็คุมบาร์ซ่าคว้าแชมป์ด้วยเหมือนกันนะครับผม จากนั้นในฤดูกาล 2010-2011 ก็ได้ที่ 1 จบลาลีก้าได้แชมป์เหมือนเดิมนะครับผม แต่ในฤดูกาล 2011-2012 เนี่ยจบที่ 2 นะครับพ่ายแพ้ให้กับ Real Madrid นั่นเอง เท่ากับว่า 4 ปีของเป๊ปที่คุม Barcelona นั้นได้ที่ 1 ไปถึง 3 ครั้งนะครับผม แล้วก็ได้ที่ 2 มาอีก 1 ครั้ง ต่อจากนั้นเนี่ยเป๊ปก็ย้ายไปคุมไบเยิร์นมิวนิกนะครับผม เป็นเวลา 3 ปีนะครับ โดยเขาได้เว้นช่วงเวลาฤดูกาล 2012-2013 เอาไว้ แล้วก็เริ่มคุมเนี่ยในฤดูกาล 2013-2014 นั่นเองนะครับ โดยเป๊ปเองเนี่ยก็ไปฝึกเรียนภาษาเยอรมันไปฝึกอะไรมาอย่างจริงจังเลย พอเป๊ปเนี่ยเข้ามานะครับผมก็เรียกได้ว่าคุมไบเยิร์นเป็นเวลา 3 ปีในฤดูกาล 2013 2014 2014 2015 แล้วก็ฤดูกาล 2015 2016 จบอันดับ 1 ทั้งนั้นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแชมป์รวดเลยนะครับผลงานของเขาคนนี้สุดยอดจริงๆ ต่อจากนั้นเองหลังจากอยู่ไบเยิร์นมิวนิกมาได้ 3 ปีเนี่ยนะครับผมก็ย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งถ้ารวมตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลยเนี่ยจนถึงฤดูกาลปัจจุบันนะครับผมเป๊ปเนี่ยก็อยู่ที่นี่มาเป็นเวลา 7 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ 2016 2017 2017 2018 2018 2019 2019 2020 2020 2021 2021 2022 แล้วก็ 2022 2023 นะครับโดยอันดับเนี่ยมีพลาดไปบ้างในปีแรกเข้ามาในปี 2016-2017 นั้นจบแมนซิตี้อยู่ที่อันดับ 3 นะครับผมแต่จากนั้นเองเนี่ยในฤดูกาล 2017-2018 แล้วก็ฤดูกาล 2018-2019 ก็จบอันดับ 1 ทั้งคู่เลยก่อนที่ในฤดูกาล 2019-2020 จะมาพลาดจบอันดับ 2 นะครับผมแล้วจากนั้นอีก 3 ปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 2020 2021 2021 2022 และรวมไปถึงฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยที่ได้แชมป์ไปแล้วนะครับอย่างฤดูกาล 2022-2023 ก็คว้าแชมป์มา 3 ปีติดเลยนั่นเองถือได้ว่าเป็นยอดกุนซือจริงๆนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเขาคุมแต่ทีมใหญ่หรือเปล่าคำตอบก็คงใช่ แต่การคุมทีมใหญ่เนี่ยก็ใช่ว่าจะการันตีความสำเร็จนะครับผมก็ต้องเก่งจริงด้วยถูกไหมดูอย่าง Chelsea ดิหรือดูอย่างแมนยูที่ใช้เงินมากกว่าแมนซีอีกยังไม่สามารถได้ความสำเร็จแบบแมนซีได้เลยนะครับก็ถือได้ว่าฝีมือเนี่ยของจริงนะคนนี้ตัวของเขาเนี่ยนะครับผมยังเคยได้รางวัลโค้ชที่ดีที่สุดในโลกได้ไปถึง2สมัยนะครับผมในตอนที่เขาอยู่กับ Barcelona ในปี 2008 แล้วก็ปี 2010 นอกจากนี้เองยังคว้าถ้วยบิ๊กเอียร์อย่างถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยสูงสุดของสโมสรยุโรปเนี่ยกับ Barcelona ได้ในฤดูกาล 2008-2009 แล้วก็ฤดูกาล 2010-2011 แล้วก็ยังมีแชมป์อีกมากมายที่เขาเคยได้เลยนะครับนับได้ว่าถ้าดูตามสถิติเนี่ยตัวของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นหนึ่งในโค้ชที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้คนหนึ่งณปัจจุบันเลยนะครับผมระบบของเขาเองเนี่ยให้สโมสรอยู่เหนือนักเตะทุกคนไม่มีนักเตะคนไหนเก่งแค่ไหนก็ไม่มีใครที่จะอยู่เหนือโค้ชอยู่เหนือสโมสรได้ทุกคนต้องเล่นกันเป็นทีมนะครับและเป๊ปเองเนี่ยรู้ดีว่าทีมที่เขาคุมมาเป็นทีมใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเตะมันคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วไม่ว่าจะทั้งในตัวจริงหรือว่าจะเป็นผู้เล่นสำรองนะครับเป๊ปเองเนี่ยรู้จักการใช้นักเตะนะครับผมแล้วก็เลือกนักเตะที่เหมาะกับตำแหน่งได้ดีมากๆรวมไปถึงมีการ rotate นักเตะให้ดีด้วยนะครับให้โอกาสทุกคนลงให้โอกาสทุกคนจริงๆคือเรียกได้ว่าอย่างฤดูกาลนี้เองเนี่ยก็คงเห็นชัดเจนเลยว่าแม้ว่ากองหน้าตัวหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นตัวของเออร์ลิงฮาลานนะครับแต่ก็ให้โอกาสจูเลียนอัลวาเรสเนี่ยกองหน้าอีกคนหนึ่งที่ซื้อมาลงเสมอเลยนะครับผมแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ด้วยถึงแม้ว่าฮาลานจะเป็นตัวหลักเนี่ยแต่อัลวาเรสก็มีโอกาสลงถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ลงเต็มเกมแต่ก็โชว์ผลงานได้แบบประทับใจแฟนบอลเป็นอย่างมากนะครับอย่างฤดูกาลนี้เองเนี่ยอัลวาเรสก็ลงในพรีเมียร์ลีกไป30นัดนะครับผมแล้วก็ยิงไป9ประตูแล้วก็มีเวลาเล่นนะน้อยมากๆด้วยถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ผมคิดว่าอัลวาเรสก็คงจะยิง 25-30 ลูกได้อย่างสบายๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของสถิติการคุมทีมแล้วก็รวมถึงสไตล์การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาด้วยนั่นเองท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับกุนซือคนนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ